พอดีเลยจะได้ไปตรง
ถ้าจะให้ดีลงลาดปูนอีกอะ
ตรงนั้นพอดีพอดีเลยจะได้ทุบมัน
ฮะ เอาลาดปูนด้วย
ครั้งแรกต้องเป็นนี้ก่อนลูกหลานก่อนไปจีนจะมาโผล่
ใช่ เออ
มานะคะ วันนี้นะคะ
เลยซอยคำหมิงก็ยังมีหมดอ่ะ
เรามานำเสนอพื้นสักกันนะคะ บ้านไม้สักนะคะ
อีกหน่อยถ้ามันดีคนจะวิ่ง
นี่นะคะพื้นสวยๆเลยนะคะพื้นสักทองนะคะ
เจ๋งเลยนะทีนี้วิ่งนู่นเลย
ไม่ต้องไปวิ่งไก่ต้องวิ่งใส่
เก่ามากๆนะคะปู่แกอายุ
ไปโอ้นู่นเลย
วิ่งหลายๆสาย
90 แล้วนะคะตอนนี้เจ้าของบ้านนะคะ
ดีนะคลองนี้ยังไม่ทำ
90 แล้ว
ตอนแรกนี่โครงการจะมาถึงนี้แล้ว
ค่ะ
ไปตรงนี้ที่ตรงนี้
แต่พื้นอาจจะไม่ยาวนะคะ3 เมตรนะคะ
ตรงนี้ทำไม่ได้
3 เมตรต่อ3 เมตรอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะสักทองใครอยากได้ก็ทักนิชามาได้นะคะ ตู้สักเก่านะคะ อันนี้พื้นนะคะ พื้นมีตั้งแต่หน้า7หน้า8ถึงหน้า11นะคะ พื้นสวยๆเลยนะคะ ฝาก็จะอยู่ที่หน้า7นะคะ ฝาสักนะคะ หลังนี้จะค่อนข้างจะเก่ามากๆนะคะ พื้นสวยๆนะคะ นี่นะคะ พื้นสวยๆกันเลยนะคะ พื้นสักเครื่องสักเสาสักนะคะ หลังนี้นะคะ นี่นะคะ พื้นสักนะคะ ลายสักนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ อันนี้คือห้องครัวนะคะ ห้องครัวจะเป็นไม้รวมนะคะ ปนสักบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ บ้านหลังนี้เก่าแล้วค่อนข้างจะกว้างนะคะ กว้างมากๆนะคะ พื้นที่นิชายังไม่ได้วัดเลยนะคะ แต่กว้างมากนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะวัดกันที่ วัดผ่านแชทให้ดูนะคะ หลังนี้สวยนะคะ พื้นกว้างสวยงามนะคะ ท่านใดสนใจก็ ทักนิชามาได้นะคะ นี่นะคะ กว้างมากๆนะคะ